เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ รดน้ำเห็ดของเราอย่างดีเลยนะ ทุกวันเลย แต่ทำไมผลลัพธ์มันกลับไม่งอกงามอย่างที่ใจคิด ความเชื่อที่ว่าเราต้องดูแลเห็ดเหมือนปลูกต้นไม้ทั่วไป โดยเฉพาะเรื่องการรดน้ำเนี่ยแหละครับ อาจจะเป็นกับดักตัวดีเลยที่ทำให้หลายคนพลาด วันนี้เราจะมาทลายความเชื่อนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ
เอาล่ะครับคำถามสำคัญเลย การรดน้ำเห็ดทุกวันเนี่ย มันจำเป็นจริง ๆ เหรอคำถามเนี่ยฟังดูเหมือนเรื่องเบสิกนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่านี่แหละคือกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะปลดล็อกให้เห็ดของเรา โตได้เต็มที่ ซึ่งเป็นอะไรที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวครับ
และคำตอบก็คือ ไม่เสมอไปใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ การรดน้ำเห็ดเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวเลยนะ แล้วการที่เราเข้าใจความยืดหยุ่นตรงนี้แหละ โอ้โห มันคือจุดเปลี่ยนเลยนะครับ ที่จะทำให้การเพาะเห็ดของเราเนี่ยก้าวไปอีกระดับหนึ่งเลย จากแค่งานอดิเรกสนุกๆกลายเป็นการสร้างผลผลิตที่แบบว้าวได้เลย
โอเค ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคที่ถูกต้องกันเนี่ย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าทำไมทำไมเราถึงเอาวิธีปลูกต้นไม้ มาใช้กับเห็ดไม่ได้ คือมันเป็นความเข้าใจที่ผิดเลยนะ เพราะว่าถ้าดูพื้นฐานทางชีววิทยาแล้วเนี่ย เห็ดกับพืชนี่คนละเรื่องกันเลยครับ คือกับต้นไม้เนี่ยการรดน้ำเป็นเวลาเช้ากลางวันเย็นอาจจะ work แต่สำหรับเห็ดแล้วการทำแบบนั้นเนี่ยโอ้โห อาจจะกลายเป็นการทำร้ายเห็ดโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับ เพราะการให้น้ำมากไปนอกจากจะเปลืองน้ำแล้วนะ มันยังทำให้ทุกอย่างแฉะเกินไป ซึ่งนั่นแหละครับ ปัญหาเกิดเลย ก้อนเชื้ออาจจะเน่า หรือที่แย่ไปกว่านั้นคือ เชื้อราตัวร้ายที่เราไม่ต้องการเนี่ยจะมาบุกทำลายผลผลิตของเราได้เลย อ้าว แล้วถ้าให้รดตามเวลาไม่ได้ล่ะ แล้วจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์ล่ะทีนี้คำตอบก็คือมันมี 3 ปัจจัยหลักครับ ที่เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมทองคำของการเพาะเห็ดเลยก็ได้นะ นั่นก็คือ 1. สายพันธุ์ของเห็ด 2. ฤดูกาลและ 3. สภาพแวดล้อมในโรงเรือนของเราเองนี่แหละครับ ปัจจัย 3 อย่างนี้มันทำงานประสานกันเหมือนวงออร์เคสตราเลยครับ ถ้าทุกอย่างมันลงตัวนะ บรรเลงไปในท่วงทำนองที่ใช่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ผลผลิตที่ยอดเยี่ยมเป็นการตอบแทนนั่นเอง ดังนั้นการเข้าใจความสัมพันธ์ของ 3 สิ่งนี้เนี่ยถือเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดของคนเพาะเห็ดเลยครับ ลองดูตัวอย่างที่มันต่างกันแบบสุดขั้วนี่สิครับ ด้านหนึ่งคือเห็ดหูหนูที่ลักษณะมันจะนิ่มๆคล้ายวุ้นใช่ไหมครับ ตัวนี้ต้องการความชื้นสูงมากๆ เพื่อให้ตัวมันยังคงรูปอยู่ได้ แต่อีกด้านหนึ่งคือเห็ดหลินจือที่เนื้อจะแข็งๆคล้ายไม้เลย อันนี้จะทนแห้งได้ดีกว่ามาก เห็นไหมครับ แค่สายพันธุ์ต่างกันเนี่ยวิธีดูแลก็คนละเรื่องเลย พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลย ปัจจัยต่อมาก็คือ ฤดูกาลครับ อันนี้ชัดเจนเลย อย่างฤดูร้อนเนี่ยอากาศมันร้อนจัดใช่ไหมครับ น้ำระเหยเร็วมาก เราก็ต้องคอยเติมความชื้นให้เขาบ่อยๆหน่อย แต่พอเป็นหน้าฝนถึงหน้าหนาว ที่ในอากาศมันมีความชื้นสูงอยู่แล้ว การรดน้ำบ่อยๆ ก็อาจจะไม่จำเป็นแล้วครับเผลอๆอาจจะกลายเป็นผลเสียซะด้วยซ้ำไป และแล้วเราก็มาถึงหัวใจสำคัญ แก่นแท้ของการจัดการน้ำให้เห็ดกันแล้วครับ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่ปริมาณน้ำที่เราฉีดฉีดเข้าไปนะ แต่มันคือสิ่งที่มองไม่เห็น นั่นก็คือ ความชื้นในอากาศ หรือที่เราเรียกว่า ความชื้นสัมพัทธ์นี่แหละครับ ตัวตัดสินความสำเร็จของจริงเลย และนี่ครับ ตัวเลขมหัศจรรย์ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลย 80-85% ย้ำอีกทีนะครับ 80-85% ถ้าเราคุมความชื้นได้ในระดับนี้นะครับ ดอกเห็ดจะสามารถดูดซับไอน้ำจากอากาศได้โดยตรงเลย ช่วยให้ดอกมันเต่งตึง สวยงาม เติบโตได้เต็มที่ โดยไม่ต้องเสียน้ำจากตัวเองเลย เรียกได้ว่านี่คือสภาวะที่เห็ด happy ที่สุดแล้วครับ แน่นอนครับว่าความชื้นอย่างเดียวไม่พอ มันต้องมาคู่กับอุณหภูมิที่เหมาะสมด้วย คือจริงๆ เห็ดเนี่ยมันก็โตได้ในอุณหภูมิที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ถ้าอยากให้ผลผลิตออกมาแบบสม่ำเสมอต่อเนื่อง ได้เก็บกันยาวๆ เนี่ย การคุมอุณหภูมิให้อยู่ในช่วง 25-27 องศาเซลเซียส จะเป็นจุดที่ perfect ที่สุดเลยครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้วิธีเอาอกเอาใจเห็ดกันมาแล้วนะ ตอนนี้เราจะมาดูเทคนิคที่แบบว่าสวนทางกับทุกอย่างที่พูดมาเลย นั่นคือเทคนิคที่เรียกว่าการแกล้งเห็ดครับ ใช่ครับ แกล้งมันเลย เป็นเทคนิคที่ใช้การหยุดรดน้ำเพื่อบังคับให้เห็ดโต ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ มันเหมือนเป็นการใช้หลักจิตวิทยากับสิ่งมีชีวิตเลยครับ คือเราจงใจสร้างสภาวะเครียดให้มัน เพื่อไปกระตุ้นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเห็ดนั่นเอง พอเห็ดมันรู้สึกว่า เฮ้ย สภาพแวดล้อมมันเริ่มแห้งแล้วนะ อาจจะตายได้นะ มันจะรีบใช้พลังงานทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยเพื่อออกดอกสืบพันธุ์ เป็นกลไกทางธรรมชาติที่น่าทึ่งมากๆ ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นั่นเองครับ แล้ววิธีทำก็ง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ คือพอเราเก็บเห็ดรุ่นแรกจนหมดแล้วใช่ไหมครับ ให้หยุดรดน้ำไปเลย หยุดแบบหยุดสนิทเลยนะ ปล่อยให้ก้อนเชื้อแห้งไปเลยครับ สักประมาณ 5 วัน จากนั้นค่อยกลับมารดน้ำให้ชุ่มเหมือนเดิม การเปลี่ยนแปลงแบบผุบปับเนี่ยแหละครับ มันจะไปส่งสัญญาณกระตุ้นให้เชื้อเห็ดที่ยังแข็งแรงอยู่ เฮ้ย รีบสร้างดอกรุ่นใหม่ออกมาเร็วๆเลย แล้วมันก็จะออกมาพร้อมๆ กันอย่างรวดเร็วเลยครับ
ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าต้องควบคุมทั้งความชื้นและอุณหภูมิคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะรู้ค่าจริง ๆ ของมันได้ยังไงล่ะ จะให้ใช้ความรู้สึกคาดเดาแบบว่า วันนี้อากาศน่าจะชื้นๆนะ มันก็ไม่แม่นยำพอใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจึงต้องมีเครื่องมือที่เป็นเหมือนผู้ช่วยคนสำคัญของเราครับ
และเครื่องมือที่ว่านั้นก็คือไฮโกรมิเตอร์ครับผม จากอุปกรณ์ชิ้นเล็ก ๆ นี่แหละครับ เปรียบไปก็เหมือนดวงตาที่ 3 ของเราเลย ช่วยให้เรามองเห็นในสิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็น นั่นก็คือค่าความชื้นและอุณหภูมิที่แท้จริงในอากาศ มันก็มีทั้งแบบดิจิตอลที่อ่านค่าง่ายๆ หรือแบบเข็มที่ดูคลาสสิกหน่อย แต่ไม่ว่าจะแบบไหนก็ตามนะครับ มันจะเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไปเลย จากการเดาสุ่มไปสู่การควบคุมที่แม่นยำทันทีครับ ประโยชน์ของมันนี่ชัดเจนมากๆเลยครับ แค่เราเหลือไปมองที่ไฮโกรมิเตอร์ปุ๊บ เราก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่า เฮ้ย ความชื้นตกไปแล้วนะ ต้องเปิดระบบพ่นหมอกเพิ่มหรือยัง หรือว่าอุณหภูมิมันสูงเกินไปหรือเปล่า มันทำให้เรารักษาสภาวะที่ดีที่สุดให้เห็ดได้ตลอดเวลา ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจของได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ
สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะสรุปในวันนี้ก็คือ มันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวสำหรับการรดน้ำเห็ดเลยครับ การเพาะเห็ดให้ประสบความสำเร็จเนี่ย มันเป็นเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะ คือศิลปะของการสังเกต การวัดผล และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ ฤดูกาล หรือสภาพโรงเรือนของเราเอง
และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะฝากไว้ให้ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ ว่าจากข้อมูลและเทคนิคทั้งหมดที่คุยกันมาวันนี้ เราจะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้กับการดูแลเห็ดของเรา เพื่อให้ได้ผลผลิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดได้อย่างไร สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ